มหาเทพบิว ดาวรุ่งวัย สามสิบเก้า ปีนะครับ กับ สอง ประตู
ดูดิ โอ้โห นี่อะ
มันมันมันคือยังไงครับพี่จุดวัย สามสิบเก้า แล้วยัง
พี่ว่าเขาใช้คนรอบข้างเก่ง เขาใช้ให้มดงานทำงานได้ดี บิวอ่ะไม่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมในเรื่องของการ
อ่า
pressing
อืม
ไม่ต้องไปใช้กำลังห้ำหั่นในเรื่องของแดนตรงกลาง
ครับ ครับ
สร้างพื้นที่รับบอลในแดนสุดท้ายได้ดี
ใช้คำว่าเก๋าขึ้นนะ
เก๋าเก๋ากับพื้นที่
เก๋าขึ้นเรื่อยๆเกมเชียงรายหน่อย มหาเทพบิว ดาวรุ่งวัย สามสิบเก้า ปีนะครับ กับ สอง ประตู เสียดายนิดนึงอะจริงๆเกมที่เชียงรายแฟนบอลก็ค่อนข้างโอเคนะแต่พื้นสนามเมื่อคนบอกโอ้โหมันดูเป็นด่างๆอะไร
อือฮึ
ดูแข็งแข็งไงไม่รู้
ซะขนาดนี้
นี่แล้วดูบิวดิ
นี่ครับเป็นไง หนานบิว
ดูดิ โอ้โห นี่อะ
มันมันมันคือยังไงครับพี่จุดวัย สามสิบเก้า แล้วยัง
พี่ว่าเขาใช้คนรอบข้างเก่ง เขาใช้ให้มดงานทำงานได้ดี
อ่า
แล้วเขาเหมาะกับแท็กติกที่เขาไม่ต้องมีบทบาทกับมีบอลเยอะ
อ่
อืม
สร้างพื้นที่ในการรับบอลอย่างเดียวนะแล้วก็สำคัญที่โอ้โหตัว
า
observe อย่างศิวกร แล้วก็ไอ้ธนาเศรษฐ์เองเศรษฐสิทธิ์ปะ
เศร เศรษฐสิทธิ์เศรษฐสิทธิ์
อ่าเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์
โอ้โหเก่งจริง
อ่า
นะคือไปกับบอลได้เรียกคู่ต่อสู้มาหาทำให้บิวมีพื้นที่เล่น
ครับ ครับเมื่อกี้เรา
อืม
ดูจังหวะที่พี่พูดว่าเนี่ยการกินตัวการทะลุทะลวงเนี่ยแล้วดูบิวสร้างพื้นที่รับบอลได้ดีนะคือภาพรวมที่บอกว่าบิวอ่ะไม่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมในเรื่องของการ
อ่า
pressing
อืม
ไม่ต้องไปใช้กำลังห้ำหั่นในเรื่องของแดนตรงกลาง
ครับ ครับ
สร้างพื้นที่รับบอลในแดนสุดท้ายได้ดี แล้วดู
อืม
finishing นี่โอ้โหเหลี่ยมจัดจริง
นี่คือเขาไม่ไม่ต้องทำอะไรกับกับคู่แข่งนะ
ใช่ แล้วดูชำเลืองปุ๊บแปรเสาแรกยัดนะ
และและเรื่องจบสกอร์นี่นิ่งจริงนะ
นิ่งมากเลยเนาะ นิ่งนิ่งมากเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่ะนี่นี่คือหนึ่งศูนย์ของของบิลโรซิมา
ครับ
แล้วไม่ได้เล่นน้อยๆด้วยนะเล่นเกือบจบเก้าสิบนาทีนะ
ประตูประตูแรก เอ่อ
ใช่
ประตูแรกของเขาในไทยลีก
ครับ
ปีนี้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเชียงรายก็ยังดีอย่างต่อเนื่องจริงๆนะ
อืม
เจ้าเฟยยิงเอ
เอาดูเกมสนุการครับ นี่ โอ้โห ยิงมันดีเหลือเกิน เกือบได้ก่อนครับ เดี๋ยวดูลูกดูลูกเขาเทิร์นนะ
ครับ
นี่ครับ ปุ๊บ
โอ้โห
เกี่ยวลงนะ
วุบ
แล้วล็อกอีกที แล้วตวัดซ้าย
โอ้โห
สวยมากลูกนี้ ดูดลงแล้วก็ เหลี่ยมเรียบร้อยเลย สองศูนย์
เนี่ยดู ยิงดีมากครับลูกนี้
พี่จุดเรื่องหนึ่งที่ผมสงสัยคือเชียงรายทุกปีเราก็จะมองว่า line up เขา squad เขาก็ไม่น่าจะดีพอต่อการไอ้นี่เลยนะและยิ่งปีนี้ก็แบบเหมือนไหลออกไปเรื่อยๆอ่ะชินภัทรลีออกไปคนนั้นคนนี้ไป
อืม แม่น้ำสายใหญ่อย่างนั้นเลยโห
เออแต่ทำไมประสิทธิภาพศักยภาพในในในจังหวะของฟุตบอลของเชียงรายมันดูไม่ได้
อืม
drop ลงไปเยอะขนาดนั้นนะ
ประธานก็พูดคำหนึ่งนะ แล้วมันกินใจนะ ว่ามีเท่าไหร่เล่นเท่านั้น ทุกคนอยู่ด้วยหัวใจ
อืม
นะแล้วรับสภาพกันได้แล้วก็เล่นกันด้วยความเข้าใจกัน
ครับ
อืม
เนี่ยแหละคำหนึ่งมันทำให้ทีมแบบมันเดินด้วย ใครมาก็เข้ามาในระบบนี้
คือคือถ้า
แล้วยอมรับกับระบบนี้ได้
ถ้าพูดเห็นภาพง่ายๆเหมือนกับเล่นแบบรู้ตัวเองถูกไหมพี่
อ่าใช่
ใช้ใช้ทุกอย่างเหมือนรู้ตัวเอง
ใช่
เล่นเหมือนรู้ตัวเอง
ไอ้คำว่าสวยงามหรือว่า passion ในเรื่องของความดุดันไม่ต้องมีแต่มีวิธีการในการเล่นเล่นแบบนี้เล่น
อืม
อืม
ทรงทรงนี้แล้วก็ไปสู่ความต้องการที่เอาเป็นผู้ชนะด้วยวิธีการว่าที่บอกว่าเฮ้ย timing ให้ข้างหน้าเป้ามีส่วนกับเกมยังไง
อืม
แล้วก็คนที่จะสร้างสรรค์ยังไงใช้มดงานให้เป็นประโยชน์ยังไงคนไหนที่แข็งแรงแสดงศักยภาพความแข็งแรง
อืม
ครับ
คนไหนที่มีเทคนิคคนไหนที่มี killing จ่ายบอลก็ใช้อย่างนั้น
อืม
พี่ว่าเนี่ยมันมันเป็น simple ฟุตบอลมากในสำหรับเชียงรายแต่ที่ดีคือการรวมพลังเขาแล้ว
ครับ
อืม
อืมอืมอืม
เนอะ
อ่ะอีกหนึ่งคนที่ต้อง
ใช้คำนี้
พลังใจ
ชมก็เนี่ยครับสารานนท์
พี่ดูสรานนท์ตั้งแต่ตอนที่อยู่โคราชที่เป็นตัวสำรองแล้วเปลี่ยนลงมาแล้วเซฟจุด
อ่า
โอ้
ใช่ใช่นั่น
โทษอ่ะ
อ๋อจำได้
คือจุด
พี่พี่จำ
จำได้
นั่นคือจุดเปลี่ยนชีวิตของ
พี่จำเด็กคนนี้มันตั้งนานแล้ว
ของโอยนะ
เออเออจุดเปลี่ยนแล้วนะ
ใครหลายๆคนคงอาจจะลืมแต่พี่อ่ะพี่จำเด็กคนนี้มานานแล้วจำไอ้เจ้าโอมันเนี่ยตั้งแต่ตอนที่โอ๊ยตอนก่อนโคราชมีมือหนึ่งโอเป็นมือสองแล้วลงมาแล้ว
ครับ
ใช่
เซฟจุดโทษ
เออ
อ่า
แล้วยังจำภาพว่าเออวันหนึ่งเด็กคนนี้เก่งแล้วเก่งจริงโอ้
เออเออ ครับ
น่าสนใจน่าสนใจ
ทีนี้เมื่อเมื่อกี้มีคำถามทีมงานบอกว่าเออฝั่งของบิลโรซิมาวันนี้สามสิบแปดพี่จุนแล้ว
ก็
ครับ
เอ้ยสามสิบเก้าทำไมเขาไม่ได้ดู drop เลยแปลว่าถ้าเขายังเล่นในสไตล์แบบนี้ต่อให้จะสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเขาก็ยังคงเล่นได้ไหม
speed ไม่มีแต่ทำจังหวะฟุตบอลเก่งในเรื่องของการจะไปรับบอลตอนไหนยืนตำแหน่งรับบอลแล้วก็อ่านคู่ต่อสู้เก่งเขามีประสบการณ์และที่พี่พูดว่าเขาสื่อสารกับเด็กเด็กไทยเราเนี่ยเขาเข้าใจเลยเหมือนว่าส่งซิกได้เลย
อืม อืม
อ๋อ
เลี่ยเหลี่ยมมีจริงๆนะเออ
เก๋าด้วยไงเหมือนลมเป็นพี่ใหญ่
อืมอ่ะถูกถูก
ใช่ใช่
ของทีมแล้ว
ถูก
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ถูก
แล้วอย่าลืมว่ามาอยู่ที่เนี่ยมันความยอมรับความนับถือพื้นที่ตรงนี้
เออว่ะ
อ่า
ใช่
เนอะไปเล่นเชียงใหม่ก็โอ้โห
ใช่ใช่
อ่า
แทบจะไม่มีประโยชน์เลยแต่
คือจะเรียกว่าเก่งขึ้นไม่ได้ใช้คำว่าเก๋าขึ้นนะ
เก๋าเก๋ากับพื้นที่
เก๋าขึ้นเรื่อย
ไม่แต่แต่คำถามคือนักบอลสามสิบเก้าอ่ะ
ๆอืม
มันจะทั้งซีซั่น
พี่บอลเท่าไหร่
ไอ้ไอ้นี่ก็ถามไปเรื่อยเขาไม่ถามอายุกัน
คือโอ
ไอ้นี่
มันก็อยาก
เคอ่ะ
วิ่งวิ่งยังไม่ไหว
รู้ความความ
มัน
สิบห้าที
ฟิต
มันอยู่ที่โค้ชอะเลือกใช้ช่วงเวลาไหนละในอ่าเดี๋ยวมีบอลถ้วย
นี่ เท่ากับว่าเขาเล่นสองเกมเกือบเต็มเต็มหมดเลยนะพี่
อืมใช่
อืม
แล้วมันแค่สองเกมเองอ่ะ
คือตอนนี้ถ้าเกิดมองกวางอ่ะบิวก็คล้ายๆกวางอ่ะตัวกวางอ่ะ
อ่า
อืม
ดูทรงอ่ะ <laughs> ทั้งหนาทั้งแน่น
ใช่ใช่ใช่
แต่เมื่อไหร่กัดแล้วเจ็บอ่ะ
อ่าอาจจะดูแบบว่าโอเคทรัพยากรจะดูเหมือนตัวเล็กนะ
อืม
แต่ถ้าโดนก็เจ็บอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่มีอาวุธอยู่ในตัวตลอดเลย
เนี่ยนั่งดู line up ของของเชียงรายเนี่ยไปแบบ
แต่โอเคอ่ะก็มีโจนาตาเป็นตัวเปลี่ยนได้มีสุริยาได้นะถ้าเกิดสามสี่คนอ่ะธนศักดิ์อีก
มีธนศักดิ์อ่ามีสุริยา เออมีก่อนก่อนหน้ายังมีคิมจีมินอีกนะ
อ่าคิมจี
อ่าใช่
อ่า
มินก็เปลี่ยนลงมาเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนจังหวะเกมได้อีกอย่างเงี้ย
คิมจีมินคิมจีมิน อืม
ครับผมอ่านั่นคือฝั่งของเกมเชียงรายเอาอุทัยแวะอุทัยนิดนึงหนักนะ
อืม
เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะออกสตาร์ทสองเกมแล้วเละขนาดนี้นะ มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่จุนประสบการณ์ไหม
ใช่อ่ะคำนี้จะพูดพอดีประสบการณ์เกมไทยลีกมันแตกต่างทีสองชัดเจนพี่มองว่าเขาเป็นทีมที่แข็งแรงเขาเปิดเกมแลกกับทีสองได้ทุกทีมแล้วเขาแม่นกว่าทีสองทุกทีม
อืม
อืม
พอไปแลกกับทีมใหญ่อะแล้วก็ไปเจอทีมเกมรับที่แข็งแรงในระดับทีหนึ่งอะ
ครับ
มันเจาะไม่เข้าแต่เกมรับเขาก็มีปัญหา
อืม แล้ววิธีการเล่นของเขามันคือบุกเข้าใส่อะเนาะ
ชัดเจน เปิดเล่นตามสไตล์ตัวเองถนัดซึ่งจริงมันยากนะการ
แล้วไม่ไป แล้ว
ใช่
ที่จะเปิดแลกสไตล์ตัวเองถนัดไม่ได้มันเคยมีบทเรียนอย่างลำปางมีให้เห็นแล้ว
อ่า
เห็นไหมสไตล์ลำปางเล่นสไตล์สไตล์ตัวเองโหสู้ได้ทุกทีมแต่พอถึงสุดท้ายมันยืนระยะไม่ได้
ครับ ท้ายเละเลย ผลไม่ได้
ใช่แต่
ได้ได้สนุก
พี่เชื่อว่าเกมที่สามเนี่ย ไอ้โค้ชโบเองจะรู้แล้วว่าควรจะเล่นกับไทยลีก
อย่าเพิ่งรู้สิ
ฮะจริงเหรอ
เจอบีจีอย่าอย่าเพิ่งให้เขารู้สิพี่
อ๋ออ๋อเออเออพี่เออเอองั้นไม่รู้โบโบมึงลืมไปแป๊บหนึ่งพี่พี่จุน
พี่อย่า พี่ พี่ พี่ก็อย่าเพิ่งให้เขารู้สิ
พี่จุนเตือนละเออเออโบเอ้ยมึงลืมลืม
คือคือถ้ารู้เนี่ยพี่ชายพี่จะลำบากเหมือนกันนะพี่ชายพี่ก็จะไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ย
อ่ะโอเคงั้น
เออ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 
เฮ้ยเอฟ ซี ค้ำคอแล้วเขารอบแปดทีม
เออ
โอ้โห คือคือปัญหาตอนนี้คืออุทัยเนี่ยมันเหมือนกับที่เราเห็นกันเนาะแล้ว
ครับ
ใช่
สองเกมสี่ลูก
อืม
สามลูก
อืม
อืม
โดนยิงไปเจ็ด
อืม
นี่ถือว่าเยอะมากนะ
เยอะเยอะจริง แล้วยิ่งในบ้านด้วยมันขวัญเสียจริง
อ่า
แล้วก็เกมนอกบ้านเมื่อไหร่ที่สตาร์ทแล้วไม่มีแต้มสองเกมติดเนี่ยแล้วมันลูกได้เสียมันสำคัญ
อืม
เข้าใจเข้าใจแหละแต่ว่าในมุมที่พี่บอกขออย่างเดียวว่าแฟนบอลน่ะอย่าลดลงให้กำลังใจกันต่อ
โหลบ ครับ อ่าใช่
อ่า
อ่ะแล้ว
ใช่ใช่
นี่คือศรัทธา
แล้วอย่างนี้ถ้าเกมเกมกับ บี จี อ่ะพี่
เออเล่นยังไงดีอ่ะ
มันมันมันควรจะเป็นยังไงเพราะว่าจะไอ้เปิดบ้านเอาสามไหมหรือว่า
จริงๆอ่ะ บี จี อ่ะต่างหากที่จะเปิดหน้าเล่นให้เห็นอ่า
อ่าถูก
อ่ะแล้วก็อุทัยต้องเล่นตามสไตล์ตัวเองที่ tradition ตอนที่เล่นบอลถ้วยเหมือนเมืองทองคิดว่าตอนเนี้ยเล่นเหมือนบอลถ้วยอยู่
อืม
เล่นด้วยความอดทนเล่นด้วยวินัยเล่นด้วยจากรับไปสู่รุก
เออ เออเออเออใช่
รอจังหวะ
อย่าเล่นรุกโดยที่ไม่ได้คิดจะป้องกันก่อน
อืม
พี่เชื่อว่าอุทัยจะกลับมาด้วยวิธีการอย่างเงี้ยเพราะอุทัยตอนเล่นกับเมืองทองชนะเมืองทองตอนโค้ชเทิดทำสองครั้งอ่ะ
ก็รับนะ
อืม
ไปกลับเลยแล้วก็มาชนะใครนะที่ล่าสุดที่ปีที่แล้ว
มีเกมยันบุรีรัมย์จน
ใช่ใช่ใช่
อ่า
นู่น
ไปต่อ
ใช่
เลย
เวลา
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เสมอบุรีรัมย์ในบ้านแล้วมาแพ้ท้ายเกมพี่ยังจำภาพอย่างนั้นได้
ต้องคิดว่าเล่นบอลถ้วย
คือต้องเล่นคิดว่าเล่นเหมือนบอลถ้วย
อืม
อืม
แล้วมันจะทำให้แฟนบอลอ่ะไม่ถอย
ครับ
ไม่งั้นตอนนี้ศรัทธามันจะไปมองว่าเอ้ยโอ้โหแพ้ง่ายแพ้เยอะ
อืม
พี่เชื่อว่าแฟนบอลอุทัยเข้าเต็มสนาม
โหถ้าว่าเกมน่าสำคัญมาก
ใช่ใช่
เกมกับบีจีสำคัญมาก
พี่ธงบอกเอาแล้วกูอีกแล้ว กูต้องมาเจอ
เฮ้ยนี่ อุ่นใจแล้วเข้ารอบนี้
ไม่แต่แต่แต่เกมหน้ามันดีอย่าง
คือเข้าเอ ซี แอล แล้วไม่เอาละ
พอแล้วไม่เอาบอลไทยลีกปล่อยไปปล่อยไปก่อน
แต่เกมหน้ามันดีอย่างหนึ่งไงคือมันมันจบแล้วมันก็มีเวลาพักอีกสองอาทิตย์
อ่าใช่
อืมอ่าใช่ใช่
อันเนี้ยอันนี้คือคือเกมที่มันต้องทิ้งทิ้งทวนแล้ว
อ่า
แล้วค่อยไปปรับกันใหม่อีกสองวีคข้างหน้า
ครับ
ใช่ใช่
อืมอืม
อันนี้เหมือน
เออ
บี จี จะยอมให้
ครับ
ไม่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 ยอมดีกว่าพี่คือถ้ายอมมันจะยิ่งแย่นะ
อ๋ออ๋อไม่เอาไม่ยอม โอเคโอเค
โอ้ถ้าไม่มีถ้ามีหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยเนี่ยมันยิ่งแย่นะ
เออเออเออได้อ๋อจะเอาแค่แต้มเดียวอีกดูดิ
เออ
ไม่คือถ้ามันได้แค่นี้มันก็มันก็แย่แล้วไง
อ๋อ โอเคโอเค
มันหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันก็แย่
เอาไงพี่จะเอายังไงเลยสรุปพี่เอายังไงเออพี่พี่เลือกมา
เออพี่เอาไงพี่พูดมาเลยดีกว่า
หนึ่ง
เลยพี่บอก
พี่ผมได้บ่อย
หนึ่ง
สกอร์เลย
โบเอาไงโบเอาไง
เนี่ย
เออ
ดีวะโบเออ
พี่ธงหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันก็แย่พอแล้วนะมันต้องเป็นหนึ่งหนึ่งสาม
ไม่ให้
อ่ะแล้วอุทัยอ่ะ
ไม่ให้อุทัยปลดล็อกเหรอ
ช่างอุทัยสิก็กูเชียร์บีจี
เอ้า เอาเมื่อกี้เขาจะให้โค้ชโบ้ไอ้นี่แล้วพี่ไปห้ามเขาว่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
เออช่วยกัน
เออขอก่อน